ลงนั่งรถผ่าน
สวัสดีค่ะ เสื้อคอวีนะคะ แขนสามส่วนจ้ะสีที่แม่ค้าใส่นะคะ เป็นสีชมพูค่ะ สีชมพูพิงค์นะคะ เป็นชมพูค่ะ เสื้อคอวีแขนสามส่วนเอวดีดนะคะ สีชมพูค่ะ มีไซส์ 38 จนถึงไซส์ 46 ค่ะ แบบนี้เลยนะคะ ใส่กับผ้าถุงสวยๆแบบนี้เลยนะคะ คุณลูกค้าไม่ต้องไปหาเสื้ออยู่นี่ผ้าถุงอยู่นี่เสื้อร้านนู้นผสมเสื้อร้านนี้ไม่ต้องนะคะ มาร้านนี้จบเลยค่ะ สั่งซื้อได้เลยนะคะ พร้อมขายพร้อมดูแลค่ะ มีไซส์ 38 จนถึงไซส์ 46 ค่ะ ส่วนผ้าถุงจะเป็นผ้าถุงป้ายนะคะ เอวเท่าไหร่ก็ใส่ได้นะคะ เอวแบบเป็น free size อะค่ะ คือใส่ได้จนถึงเอว38 เลยนะคะ เวลาลูกค้าเอวใหญ่อย่างแม่ค้าใส่เอว34 แล้วนะ ก็คือยังเหลือผ้าอยู่นะคะ เวลาเราใส่ก็คือ อันนี้คือแม่ค้าป้ายแล้วก็ติดตะขอเอา ส่วนลูกค้าก็คือไปป้ายแล้วก็ติดตะขอเอาก็คือใช้ได้เลยนะคะ สวยๆแบบนี้เลยจ้ะ เสื้อทรงสวยนะคะ ใส่กับอะไรก็สวยนะคะ ใส่กับผ้าถุงก็สวย ใส่กับกางเกงก็สวยนะคะ เพราะว่าเสื้อมันทรงสวยอยู่แล้วนะคะ เวลาเราไปงานทีนึงมีงานทีนึงเราก็ต้องใส่สวยๆไปนะคะ อย่าให้พลาด อย่าให้จะบอกว่าไปถึงหน้างานแล้วว่าอู้เสียดายจังเลย ฉันน่าจะช้อปปิ้งร้านนั้นมา ฉันน่าจะช้อปปิ้งร้านนี้มานะคะ หรือว่าเสียดายจังเลยทำไมฉันไม่ซื้อตัวนี้มาใส่ทำไมฉันไม่ซื้อตัวนั้นมาใส่นะคะคำว่าเสียดายจะไม่เกิดขึ้นกับเราถ้าเราตัดสินใจแล้วนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราตัดสินใจแล้ว เป็นสิ่งที่เราเลือกแล้วนะคะ ไม่ว่าสิ่งนั้นจะเป็นสิ่งที่ดีหรือเป็นสิ่งที่ไม่ดี แต่เป็นสิ่งที่เราเลือกแล้ว แต่การที่เราทำดีนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างก็จะตอบแทนเราในทางที่ดีนะคะ เวลาเรามุ่งมั่นอยากได้นะคะ เราก็ต้องได้นะคะ เราต้องสวยเราต้องดีเราต้องเลิศนะคะ มันไม่ได้เกินกำลังจนเกินไปค่ะ เสื้อ 1,200 บาทผ้าถุงผืนละ 490 บาทเอง ชุดนี้ทั้งชุดอาหาร 1,600 บาทสวยๆไปเลยนะคะ ลูกค้าท่านใดที่มาหาดาวหน้าร้านนะคะ สามารถหยิบคลิปนะคะ หรือหยิบรูปมาให้เราดูได้เลยว่า ดาวเอาตัวนี้ค่ะ แบบนี้ค่ะแบบนี้นะคะ เพราะว่าบางทีอ่ะดาวอ่ะเป็นร้านเล็ก ๆนะคะ ดาวอ่ะไม่ได้โชว์สินค้าหมดทุกตัว เนื่องจากว่าร้านเราเป็นร้านเล็กๆว่าเวลาเราโชว์หมดทุกตัวเนี่ยบางทีมันร่วง มันร่วงแล้วก็เวลานั้นมันก็จะเปื้อนนะคะ หลายมือหยิบหลายมือจับเข้า เวลาลูกค้าจะได้ของไม่สวยนะคะแม่ค้าก็พยายามเก็บไว้ให้ลูกค้าสวยๆนะคะ เวลาลูกค้ามาหาที่ร้านนะคะ ก็ถามเอานะคะ ว่าดาวมีสีนี้ไหมมีแบบนี้ไหมนะคะ หยิบมาให้ดูค่ะ เพราะว่าเวลาบางอย่างเนี่ยที่ดาวโชว์ไปบางอย่างถ้าดาวขายไปแล้วนะคะ เราก็จะบอกเออนี่สีนี้เราขายไปแล้วนะ ขออนุญาตเป็นรุ่นเดียวกันแต่คนละสีได้ไหมก็คือลองเลือกดูนะคะ บางทีอาจจะสีเดียวกันแต่ว่าคนละลายอย่างนี้นะคะ ก็คือสอบถามได้เลย แต่ถ้าลูกค้าออนไลน์นะคะ สั่งแบบไหนได้แบบนั้นค่ะ แต่ถ้าเราโทรหากันนะคะ คือเราจะเปลี่ยนสีเปลี่ยนอะไรคือเราจะบอกไปเลย แต่ถ้าลูกค้ากดในตะกร้าบางทีอาจมีการผิดพลาดเกิดขึ้นได้นะคะ เพราะว่าเวลาเรากดในตะกร้าเนี่ย ลูกค้าสั่งสีหนึ่งแล้วได้สีหนึ่งไปเนี่ยลูกค้าก็คือโทรมาหาดาวได้เลยนะคะไม่ต้องคอมเมนต์ไม่ต้องอะไรคือถามได้เลยนะคะว่าทำไมเป็นได้เป็นสีนี้สีนี้มาคือถามได้นะคะถามได้เลยนะคะแม่ค้ายินดีให้บริการแม่ค้ายินดีขายทุกช่องทางค่ะแม่ค้าชอบขายค่ะและไม่ได้ชอบขายตัวเดียวนะคะชอบขายเยอะๆแล้วชอบขายหลายๆตัวค่ะลูกค้าซื้อแล้วก็ซื้ออีกซื้อแล้วก็ซื้ออีกนะคะไม่ได้แบบว่าซื้อแล้วทิ้งนะคะไม่ใช่ว่าซื้อ ทิ้งเลยอะไรเงี้ยฉันไม่อยากใส่ร้านเธอแล้วไม่มีนะคะรับรองว่าซื้อร้านนี้ซื้อแล้วซื้ออีกรับรองสวยแน่นอนค่ะแล้วสวยตรงปกทุกชิ้นทุกตัวที่แม่ค้าเลือกมาคือสวยที่สุดนะคะสวยที่สุดค่ะรับรองเลยว่าคุณลูกค้าซื้อไปก็คือแบบเห็นแล้วก็คือต้องสวยอะค่ะไม่สวยคือหุ่นเราไม่เหนือบากว่าแรงจนเกินไปคือสวยแน่นอนนะคะแต่ถ้าไม่สวยคือแม่ค้าจะช่วยแนะนำให้นะคะไม่สวยเพราะอะไรอะไรยังไงนะคะแม่ค้าจะช่วยบอกให้นะคะแม่ค้าจะช่วยดูแลให้นะคะเพราะหุ่นแต่ละคนไม่เหมือนกันอย่างตัวเราเองคือเราเป็นคนต้นแขนใหญ่นะคะเราก็จะมีปัญหาเรื่องต้นแขนอยู่แล้วแหละก็คือเราก็ต้องหาเลือก ทรงที่ต้นแขนใหญ่ๆไว้ก่อนนะคะส่วนถ้าลูกค้าต้นแขนเล็กก็ยังไงก็บอกได้นะคะช่วยแก้ปัญหาให้ลูกค้าทุกๆชิ้นเลยค่ะรับรองว่าซื้อสินค้าร้านนี้ไปสวยทุกชิ้นสวยทุกตัวจริงๆค่ะขอบคุณมากนะคะเอาไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะคลิปนี้สวัสดีค่ะ